ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของดาวย้ายในปี 2566 นี้นะครับ ในช่องของเราเนี่ยนะครับเรา บอกดาวย้ายนะครับแบบเจาะจงนะครับสิ่งที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะต้องทราบเนี่ยก็คือต้องทราบลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับซึ่งลัคนาราศีเนี่ยไม่เหมือนกับราศีแบบที่เราฟังจากที่อื่นๆหรือว่าที่เราเคยชินจากการฟังทั่วๆไปนะครับความแตกต่างนั้นเนี่ยก็คือว่าราศีเนี่ยจะไม่ได้ใช้เวลาเกิดครับแต่ว่าลัคนาราศีเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเกิดมาเป็นตัวประกอบในการคำนวณนะครับเพื่อที่จะได้ความแม่นยำเจาะจงครับเพราะว่าการรู้ลัคนาราศีเนี่ยเป็นการที่จะมาร์กจุดเริ่มต้นของชีวิตเราครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่าดาวเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปที่ตำแหน่งใดนะครับจะมีทั้งหมด12ตำแหน่งนะครับก็คือตัวตนการเงินสังคมครอบครัวบริวารอุปสรรคคู่ครองโรคภัยความเจริญการงานโชคลาภและความเสียหายครับคนที่ไม่รู้ลัคนาราศีเนี่ยจะไม่สามารถมาร์กตำแหน่งทั้ง12ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับนั่นแปลว่าการดูดวงแบบราศีเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ช่วยให้เราวางแผนในชีวิตได้นะครับเป็นเพียงแค่การฟังแบบเหมารวมกว้างๆคร่าวๆเท่านั้นครับช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยก็เลยจัดทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นทางเลือกครับสำหรับคนที่อยากรู้แบบละเอียดเจาะจงจริงๆครับโดยผมเองเนี่ยก็ได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน LINE ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่แอดนะครับตัวแอดเนี่ยนะครับซินแส ZINZAE ครับจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นปุ่มเมนูคุณกดที่เมนูผูกดวงครับคุณจะสามารถใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่คุณเกิดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคุณต้องใส่โค้ดแนะนำ456ครับการใส่โค้ดแนะนำจะทำให้คุณได้ทดลองใช้ฟรี30วันครับถ้าคุณไม่ใส่โค้ดเลยคุณจะได้ใช้เพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณใส่โค้ดดีกว่าครับและถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณจะได้ยินเลยว่าผมไม่ได้พูดว่าคุณต้องใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ 1,000,000% ไม่มีการไปตัดเงินคุณอัตโนมัติอย่างแน่นอนครับถ้าคุณเข้าใจแบบนี้แล้วนะครับเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับลัคนาราศีพิจิกครับในเดือนมกราคมดาวดวงแรกที่จะย้ายมาและส่งผลเลยก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลข6นะครับส่งผลตั้งแต่วันที่1มกราคมถึงวันที่25มกราคมครับตำแหน่งที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเป็นตำแหน่ง3นาฬิกาครับซึ่งเป็นตำแหน่งสังคมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ6หมายถึงเสน่ห์6หมายถึงการเงิน6หมายถึงความรักเข้าตำแหน่งสังคมแปลว่ามีเสน่ห์มากขึ้นในวงสังคมสามารถหาเงินได้จากในหมู่เพื่อนฝูงสังคมนะครับหรือนะครับบางคนก็สามารถที่จะมีความรัก เป็นที่รักของผู้คนนะครับในวงสังคมนะครับความว่ารักเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องความสัมพันธ์เชิงชายหญิงหรือว่าชู้สาวนะความรักนี่รักมากมายรักกันเป็นแบบเพื่อนรักกันเป็นแบบเพื่อนฝูงรักกันแบบพ่อแม่รักกันแบบอะไรโอ้มันเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะดีมากขึ้นไปอีกเลยครับถ้าเกิดสมมุติว่าหมายเลข6หรือว่าดาวศุกร์นี้เนี่ยไปเจอกับดาวคู่มิตรของเขานะครับซึ่งดาวคู่มิตรของเขาเนี่ยก็คือหมายเลข3นั่นเองนะครับถ้า6เจอ3แบบนี้จะยิ่งดีเลยเพราะว่าเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยครับแต่ถ้าเกิดว่า6ไปเจอกับ7อันนี้ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่า6 7เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองนะครับอาจจะมีความขัดแย้งมีการเปลี่ยนแปลงกับเพื่อนฝูงสังคมมาเลิกคบกันทะเลาะกันเห็นธาตุแท้กันอันแล้วแต่เลยนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเราต้องระมัดระวังนะครับเราไม่ใช่รู้แล้วเราก็ไปปล่อยให้มันเป็นไปตามมีตามเกิดนะครับหลายคนนะครับฟังเรื่องดวงฟังเรื่องคำทำนายเนี่ยไม่ว่าจะกับอาจารย์ไหนก็ตามนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะครับเวลาฟังแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนฟังแล้วมีสตินะครับอย่าไปฟังแล้วไปวิตกจริตนะต้องมีสติแทนนะครับเช่นบอกว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีป้องกันสิครับบอกว่ามันจะมีเรื่องดีก็ทำให้มันดีมากขึ้นไปอีกได้นี่ครับใช่ไหมครับนะเราห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้แต่ว่าเราพกร่มได้นะครับดาวดวงที่2นะครับก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลข1นั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง3นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งสังคมเหมือนเดิมนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่15มกราคมไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องความโดดเด่นความเป็นผู้นำความกล้าตัดสินใจนะครับเข้ามาในตำแหน่งสังคมแปลว่าคุณเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับมีคนพูดถึงมากขึ้นโดดเด่นขึ้นในวงสังคมนะครับมีการยอมรับมากขึ้นนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าชะล่าใจนะครับเราก็โดดเด่นในทางที่ดีเอาไว้ก่อนจะดีมากขึ้นไปอีกครับถ้าเกิดตำแหน่งนี้มีเลข5อยู่นะครับเพราะว่า1จะมาเจอกับ5เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับ1551นั่นเองแล้วก็จะไม่ดีเลยถ้าเกิดตำแหน่งนี้มีเลข3อยู่ครับเพราะว่า1จะมาเจอกับ3เป็นคู่ศัตรูกันครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยลองดูนะครับว่าเรามีเลขอะไรนะดาวที่เป็นเลขเป็นพื้นฐานดวงตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับมันเปลี่ยนไม่ได้แปลว่าถ้าเรารู้แล้วเนี่ยตำแหน่งนี้มันก็จะมีเลขนี้อยู่ตลอดสิ่งที่เราจะรู้เลยก็คือว่าช่องนี้เป็นช่องอะไรแล้วดาวอะไรที่มาเจอกับเลขในช่องนี้นะครับมันก็จะส่งผลตามเรื่องนั้นๆนั่นเองนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวศุกร์หมายเลข6ครับจะย้ายอีกครั้งหนึ่งจากตำแหน่ง3นาฬิกาเดิมมาที่ตำแหน่ง2นาฬิกาเป็นตำแหน่งครอบครัวส่งผลตั้งแต่วันที่25มกราคมไปจนถึงวันที่18กุมภาพันธ์นะครับก็อย่างที่บอกไปครับเลข6เนี่ยคือเรื่องการเงินความรักเสน่ห์นะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวก็แปลว่ามีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีเรื่องของการเงินอะไรต่างๆที่ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับโดยเฉพาะถ้ามีเลข3อยู่อย่างที่บอกไปครับ6เจอ3เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะแล้วก็ถ้ามีเลข7อยู่อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงครับก็จะมีปัญหาในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับรายละเอียดนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนะครับแต่ว่าผมจะมีความหมายแบบเจาะจงเลยนะครับให้ทุกคนได้อ่านในไลน์ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับใครที่ยังไม่ได้มี LINE ของซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็ไปเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็แอดซินแส ZINZAE นะครับแล้วก็จะได้อ่านดวงของตัวเองแบบเจาะจงนั่นเองสุดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยหมายเลข9ครับหรือว่าเกตนะครับเข้ามาในตำแหน่ง6นาฬิกาซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งความเสียหายครับส่งผลตั้งแต่วันที่25มกราคมไปจนถึงวันที่23มีนาคมนะครับเลข9เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ3เรื่องหลักๆครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องต่างประเทศนะครับแปลว่าเข้าตำแหน่งความเสียหายแปลว่าอะไรครับระวังเรื่องของการรักษากายวาจาใจคำพูดนะครับนะอย่างเช่นไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยไม่ควรนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรมด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รักษาให้ดีนะดาวเข้าตำแหน่งแบบนี้เนี่ย2เดือนเต็มๆนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นแบบยิ่งใหญ่เลยแล้วก็บางคนอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างประเทศนะครับแต่การเดินทางไปในครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นนะครับก็คือมีปัญหานะก็พยายามรอบคอบแล้วก็ดูรายละเอียดให้รัดกุมนะครับสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะเกิดอีกเรื่องนึงครับก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นมือถือคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเกิดความเสียหายนะหรือทำงานเกี่ยวกับระบบอยู่แล้วระบบมีความผิดพลาดก็ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับเลข9เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ9เจอกับเลขอะไรก็ดีหมดนะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะดีหมดแต่ว่าช่องนี้เผอิญมันเป็นช่องความเสียหายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายขึ้นได้ทั้งหมดนี้นะครับก็คือดาวย้ายในเดือนมกราคมขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนมีสติครับเป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมนะครับของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับลัคนาราศีของคุณส่งผลกระทบกับเรื่องราวเฉพาะเจาะจงของคุณเองนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้เจาะจงแบบ 100% นะครับคุณสามารถที่จะดูแบบเจาะจง 100% ได้ครับโดยการใช้ LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับ @ซินแส ZINZAE ครับคุณจะได้เห็นบาร์โค้ดชีวิตประจำตัวคุณครับเป็นตัวเลขหรือตำแหน่งดาวทั้ง10ดวงใน12ช่องนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่ดาวย้ายแบบเรียลไทม์ครับคุณสามารถกดอ่านแล้วก็รู้คำแนะนำเพื่อที่จะวางแผนป้องกันตั้งรับกับชีวิตได้อย่างมีสติและความไม่ประมาทครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา